สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
3 ชี้ Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
3Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรม ปั้นค่ะ ซึ่งเราได้ผลิตภัณฑ์นะคะ มาจากแบรนด์นารานะคะ Funny Animal ค่ะ คือมันจะเป็นตัวเป็นอันนี้นะคะ มันจะเป็นดินเบา ก็ดินเบาแล้วก็ปั้นเป็นรูปสัตว์นะคะ ก็จะมี2แบบ มันจะแบบดินเบากับแบบเม็ดโฟม แบบเม็ดโฟมก็ เนี่ยแบบเม็ดโฟมจะคือแบบดินเบาจะมีสัตว์4ชนิด แล้วก็ เม็ดโฟมก็จะมีสัตว์4ชนิดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ดินเบานะคะก็จะมีสัตว์4ชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นอาปาก้า นกแก้ว ยีราฟ แล้วก็กระรอกนะคะ ใช่กระรอก แล้วก็ เม็ดโฟมนะคะ ก็จะมี4แบบเหมือนกัน ก็จะมีวัว สุนัข ลา แล้วก็แมวค่ะ โอเค คือ ภายในนะคะ เขาก็จะประกอบด้วย สมมุติถ้าเป็นดินเบาก็จะมีดินเบา2สีนะคะ แล้วก็จะประกอบด้วยเป็นแบบตัวพลาสติกข้างในที่เป็นแบบอุปกรณ์ มีหู มีตาอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย เดี๋ยวให้เด็กๆเลือกก่อน เด็กๆเลือก จะเอาชนิดไหนคะ
จะเอา จะ
puchi
ขอเอายีราฟหน่อยขอเอายีราฟหน่อย
ยีราฟ ยีราฟ puchiเอาดินเบานะ kinchi เอารูปอะไรลูก เอาอันเดียวก่อน เอาอันเดียวทำทีละอันก่อน
อันนี้ก่อน
kinchi ก็เอาดินเบาใช่ไหม kinchi ลูกเอาอาปาก้า งั้นหม่าม้าเอาเม็ดโฟมหม่าม้าเอา
มาม่า
cat ละกันหม่าม้าทำ cat ให้ nachi โอเค
มาแล้วแกะ
อันนี้หม่าม้าจะเรียงเอาไว้ตรงนี้
เจ้า
มาแกะกันเลย เทออกมาเลย นี่ โอ้ ข้างในมีพวกขา ยีราฟ ตัวนี้เป็นยีราฟ ใช่ยีราฟเหรอ ใช่ ตรงนี้เป็นยีราฟ ก็จะมีดินเบา2สีนะคะ แล้วก็จะมีพวก ขาแขนตานี่ โอ้โห
แต่ทำไม
โอ้แจ๋วมากเลย
แขน
นี่เขามีโครงให้แล้วไง puchi ก็ไปแปะที่โครงไง อันนี้ดินเบานะคะ นี่เป็นตัวยีราฟของเฮีย puchi แกะออกมาก่อน
แล้วก็เอามาโปะนี่ใช่ไหม
โอ้เหนียวเว้ย ต้องขยำขยำนิดนึงก่อน เนี่ย เอาให้หมด
ไม่ทำอันนี้มันได้หลายครั้งแล้วอ่ะนี่ตาของชินชิ
โอเค นี่
ไม่เคยทำอันนี้มาหลายครั้งแล้วผสมสีอ่ะ
ทำอย่างนี้ ปั้น ปั้นลูก ไม่ผสมนะคะ ไม่ผสมสี เราก็จะดูยีราฟก่อนว่า อันนี้มัน คอมันอ่ะ นี่หัวมัน นี่ตรงนี้หน้ามัน
ต่อไปเราจะทำยังไงอ่ะ
นี่มาแกะให้อยู่ อันนี้เดี๋ยวมาม่าจะลองทำให้เฮียก่อนนะคะ โอ้โห ดินมันดีอ่ะ ยืดอย่างนี้เลย เหมือนชีสเลยอ่ะเฮีย อ่ะ เดี๋ยวมาม่าแผ่ทำตัวมันก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวมาม่าปั้นหัวกลมๆให้ เดี๋ยว kinchi รอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เนี่ยเฮีย ทำอย่างนี้ไปก่อน ขาเอามาก่อน เนี่ยปั้น เนี่ยเฮีย
ใส่เท้าไหนก็ได้นะตามใจอ่ะ
เนี่ยเฮีย ดินมันยืดได้เยอะอ่ะ เนี่ยเฮียก็มาโปะโปะเนี่ยเห็นไหมครับ มาโปะโปะให้มันแบบเต็มตรงเนี้ยลูก อ่ะ พยายาม อ่ะ
อ่ะเก็บไว้ทำคอ
เก็บไว้ทำหัว นี่แบบมาปั้นหัว เฮียแบนๆเลยนะลูก เดี๋ยว kinchi แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว โปะไอ้นี่ขึ้นมาหน่อย หัวหายนิดนึง
หาง
โอ้ อันนี้ของ kinchi นะคะ เป็นอาปาก้าสีชมพู เดี๋ยวมาม่าช่วย kinchi ก่อน kinchi ช่วยมาม่า ช่วยมาม่านวด นวดแป้ง นวดดินหน่อย เดี๋ยวเอาเข้าปากอะ
มาดู
นวดแป้งให้ เอ้ย นวดดินให้มาหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแนนเข้าปากแล้ว
ลงมาค่ะ
มาเร็วๆเท้าอีกข้างหนึ่งอ่ะ
นี่ได้ตัวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว นี่ สีน้ำตาลนี่ทำลายลูก ทำลายยีราฟลูกเป็นกลมๆ ดึงมาเป็นกลมๆเล็กๆมา ตัวยุ่งไหมคะอ่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นี่ ไอของ kinchi เขาได้ตัวอาปาก้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะจิ้มจิ้มให้มันเป็นขนตามแบบนะคะ นี่อ่ะ kinchi จิ้มเลยลูก ว้าย nachi ไปเอาสีนี้มาผสมทำไมลูก จิ้มจิ้มเยอะๆลูก
เหลือง
เอาสีเหลืองเพิ่มก็ได้ของ kinchi ใช้นิดเดียว
เสร็จแล้วค่ะ
ถ่ายรูปได้ปะ อันนี้ถือถุงถือ ยิ้มหวาน
ให้เรากิน ของมึงชิ้นเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวอันนี้หม่าม้าจะแกะแบบเม็ดโฟมมาให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นรูป แคทนะคะ เป็นรูปแมว
เม็ดโฟมอ่ะ
นี่ง่ายมาดูซิใครจะช่วยหม่าม้าบ้าง ข้างในก็คือมีอุปกรณ์เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ตัวอะไหล่ข้างในเนี่ยก็จะเหมือนกัน
ถ้าสีผสมกันก็คือยืดหด
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดโฟมแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวลองแกะมาดูซิลักษณะข้างในเป็นยังไงเนาะ ไอเม็ดโฟมนี่คือแบบอ้าวตายมือหมามาเลย
กินที่ห้าม ห้ามห้ามห้าม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วคุณยังกินนี่จ้ะ
พูดว่า
แล้วมันเป็นสีเหลืองกับสีน้ำตาล
อ๋อ เม็ดโฟมนะคะ มันก็จะแบบเหนียวเหนียวนึงคือเป็นแบบเม็ดโฟมเลยอ่ะเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเลยอ่ะ
แป๊บนึง
ตอนแรกตอนรู้สึกแรกความรู้สึกแรกที่ ออกมามันก็จะแบบเหนียวเหนียวนิดนึงนะ แต่พอขยำขยำไปแล้วอ่ะมัน ก็หายเหนียว มันก็โอเคนะ เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นแบบดินเบามันจะแบบ มันจะบี้ง่ายกว่า เดี๋ยวอ่ะ kinchi ลองดูไหมลูกขยำให้ม้าหน่อย เดี๋ยวม้าจะลองม้าจะทำแมวก่อน เดี๋ยวม้าจะลองทำแมวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวม้าจะลองทำแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวม้าจะทำแมวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ ไป นี่นะคะ ดินไอเม็ดโฟมนะคะหม่าม้ารู้สึกว่าเม็ดโฟมเนี่ยปั้นง่ายกว่า แล้วก็พอปั้นส่วนประกอบอะไรแล้วมาติดอะติดเลย มันเหมือนไอตัวเม็ดโฟมมันเหมือนมีเหนียวเหนียวอะ พอมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยปั้นแล้วมันง่ายมากเลยตอนเกลี่ยตอนอะไรนะ แป๊บเดียวก็เกลี่ยได้ เนี่ยแล้วแบบ texture มันสวยอะแต่ถ้าเป็นดินเบาเนี่ย คือมันต้องพยายามนิดนึงเพราะมันจะมีความแห้งไง ดินเบามันจะไม่เหนียวเท่ากับเม็ดโฟม ปั้นง่ายมาม่ารู้สึกว่ามันปั้นง่ายกว่าตัวเม็ดโฟม
หมาดินเบาผี ดินเบาเป็นผี
ดินเบาเป็นผี
จุ่ม ขอเฮียรองเท้ามันได้เปล่าล่ะ
นี่นะคะมาม่าปั้นเสร็จแล้ว ปั้นเสร็จแล้วนะคะก็คือปั้นเป็นรูปสัตว์ง่ายมากเลย อันนี้นะคะเป็นชุด
ขยำยืดขยำยืด
Funny Animal นะคะ ชุดสัตว์แสนสนุกค่ะจากแบรนด์นารานะคะ
ขยำยืด ขยำยืด ขยำยืด
นี่
ให้มันไม่มีสีเหลืองเลยให้ขยำยืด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 
พวกนี้นะคะ ชุดแต่ละชุดเนี่ยราคา 69 บาทราคาถูกมากๆเลยแล้วคือมีอุปกรณ์ให้ครบปั้นง่ายนะคะแต่ที่มาม่าแนะนำก็คือ มาม่าชอบแบบเม็ดโฟมมากกว่านะคะมันแบบปั้นง่ายแล้วก็ติดกันง่ายกว่านะคะแต่ว่าก็สนุกเหมือนกันค่ะ แต่ละชุดนะคะพวกนี้นะคะหาซื้อได้นะคะที่ Shopee Lazada B2S นะคะแล้วก็พวกร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปนะคะ
มันมีสีส้มด้วย
เดี๋ยวมาม่าจะใส่
ขอเฮีย ลองติดพวกนี้หน่อยนะ
ที่จัดจำหน่ายไว้ให้อีกทีนึงนะคะ โอเค วันนี้นะคะเฮียสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ชอบไหมเฮีย puchi ชอบไหม
ชอบมากครับ
ชอบมากอันนี้นะคะเป็น ดินที่ปั้นแล้วมันจะแห้งได้นะคะภายใน 24 ชั่วโมงมันจะเซ็ตตัวภายใน 24 ชั่วโมงก็คือตั้งทิ้งเอาไว้เฉยๆเลยค่ะมาย้ำอีกทีนึงนะคะ นี่ราคา 69 บาทราคาถูกมากๆเลยค่ะแล้วก็สนุกได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมสนุกกับน้องๆได้นะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าฝากเอาไว้ด้วย Funny Animal ค่ะจากแบรนด์นาราค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ 3Chi Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย